เอาละครับ ทำไมใบไม้ สามใบนั้นมัน กระดิก อันนี้กระดิกไหม ก็ดูนะครับ นี่อยู่ในวัดเนาะ ผมนั่งเห็นมาอยู่ไกลๆ ทำไมมันกระดิกอยู่สองใบสามใบนั่นนะ ดูนะครับนั่นนะ จะว่าลม ทำไมลมมันกระดิกอยู่สองใบสามใบนั่นนะ แปลก ก็ไม่มีลมนะ นั่นนะ พื้นที่ใกล้เคียงก็ไม่มีลม แต่ใบไม้สามใบนั้นกระดิกอยู่ มันคืออะไร คงไม่ใช่ สิ่งลี้ลับนะ ดูดิครับ นี่เช้าแล้วนะ นี่ถ้ามาเห็นตอนค่ำๆมืดๆเนี่ย คงเพ่นแนบแน่เลยเนี่ย ใบไม้มันกระดิก <laughs> ก็คงเป็นลมแหละเนาะ แต่ทำไมลมมันพัดอยู่สองใบสามใบนั้น ดูข้างๆนะครับ ใบไม้ข้างๆก็ไม่มี อะไรนะ ต้นเดียวกันมันยังไม่กระดิกเลย แปลกๆ ซูมมากไม่ดีมันแตก เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ นี่ให้ดูบริเวณใกล้เคียง ถัดไปนู้นก็เป็นเมนเนาะ เมน ถัดไปตรงนี้เป็นศาลาพักศพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาก็จะถมดินขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นศาลา ไว้ทำกิจกรรม ทางศาสนานะ ก็จะเป็นต้นไม้เยอะๆหน่อยนะครับ วัดเรามันต้นไม้เยอะมากนะครับ เป็นวัด เล็กๆ วัดน้อยหนองจบกซิตี้นะครับ <laughs> ก็มาดูใบไม้มันแข็งนะครับ ก็แกว่งไปตามแรงลมมันแหละ แต่รู้สึกว่าไอ้สองสามใบนั้นมันจะแกว่ง เกินบ้านเกินเมืองเขา ก็เลยแปลกนะครับผม คงไม่ใช่มีอะไรหรอก คิดว่านะ